สวัสดีครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆลูกหลานทั้งหลายก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งอย่างลุงวันก็ยังคิดว่ามันเป็นเรื่องตลกนะ คนเดี๋ยวนี้พูดคนเดียวมากขึ้นพูดกันหน้ากล้องพูดกันอะไรบางทีเหมือนคนบ้านะ เรื่องที่ลุงวันจะเล่าให้ฟังเมื่อก่อนเนี้ยลุงวันนั่งอยู่หน้าบ้านที่บ้านอัมพวา มันก็มีแม่ลูกอ่อนคนหนึ่งก็อุ้มลูกมาคนหนึ่งจูงมาอีกคนหนึ่ง แต่เราก็รู้จักแล้วถามว่าให้หนูไปไหนวะเนี่ยเดินไปซื้อของเนี่ยโอ้โหนี่อุ้มพลุงพลังมาทั้งสองคนแล้วก็อยู่บ้านเดี๋ยวมันซนเดี๋ยวมันตกคลองตกน้ำไอเด็กตัวโตเป็นผู้หญิง เขาเจอเพื่อนลุงวันเพื่อนบ้านนี่แหละเขาคุยโทรศัพท์เสียงดัง แล้วคุยลั่นเลยนะ แล้วก็ไอเด็กเขาชี้ให้แม่เขาดูแม่แม่ ดูตาคนนั้นสิ แกบ้าแกพูดคนเดียว <laughs> คือคือสมัยก่อนเนี่ยคนที่พูดคนเดียวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนบ้าคนสติไม่ดี มันก็ทำให้เห็นว่าคนเราเดี๋ยวนี้มันพูดคนเดียวนะ พูดหน้ากล้องนะบางทีพูดจาอะไรไม่รู้พูดเรื่อยเฉยมันก็คล้ายคนบ้านะ นะลุงลุงวันเคย เคยเห็นแต่นี่คนแก่เราเนี่ย พอแก่แล้วก็เริ่มพูดคนเดียวนะลุงวันก็เป็นนะบางทีออกไปหาของมาเจอก็บ่นพึมพำพึมพำเหมือนกับพูดคนเดียวก็ก็เริ่มบ้านะผู้สูงอายุนะ และยิ่งมาพูดต่อหน้ากล้องคนเดียวนี่ลุงวันว่ามันยิ่งบ้าหนักขึ้นไปนะแต่ว่า <laughs> นั่นแหละก็มาอะไรต่อมีอะไรให้ฟังสนุกสนุกไปอย่างนั้นนะแต่ว่าพอคนแก่นี่ ถ้าพูดคนเดียวได้ก็พูดไปเถอะเพราะบางทีเนี่ยการพูดมันก็ได้ระบายออกบางทีมันก็เหมือนจะลืมไปแล้วอาจได้พูดออกมามันก็หายอะไรประมาณนั้นนะ ไม่รู้เลยหรือว่าก็เนี่ยพอแก่ๆขึ้นมาเนี่ยเริ่ม เริ่มสติไม่ดีนะเริ่มบ้าแล้วพูดคนเดียวหน้ากล้องเนี่ยใครเดินผ่านเดินมานี่ เดินผ่านไปผ่านมานี่เขาเห็นนี่เขาว่าเออตะวันตะลุงนี่น่าจะบ้า พอสูงอายุเนี่ย ลุงวันได้เริ่มเห็นความตายของผู้คนเนี่ยมากมายตั้งแต่คนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับเราไปจนถึงอายุแก่กว่าไปจนถึงอ่อนกว่าลูกเด็กเล็กแดง พอมาถึงตอนนี้แล้ว ถ้าถามว่าเลิกกลัวความตายไหมไม่ไม่ไม่กลัวแล้วนะเพราะได้เห็นชีวิตผู้คนก่อนจะถึงความตายเนี่ยได้เห็นชีวิตของเขาต่อสู้ดิ้นรนหรือได้เห็นชีวิตที่เดินผ่านมาผ่านไปแล้วเรารู้จักแล้วก็ได้เห็นนะอาลุงอาจจะยกเพื่อนชีวิตเพื่อนอยู่คนหนึ่งก่อนตายนี่ แกเป็นอัลไซเมอร์ นักเรียนรุ่นเดียวกันนั่นแหละนักเรียนเคยเรียนด้วยกันที่โรงเรียนอัมพวัน พอเวลามีงานสังสรรค์อะไรแล้วกับไอ้เจ้านี่เขาก็จะ มีหน้าที่เป็นพิธีกรบ้างจัดแจงบ้างบางทีบางเพื่อนบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบอะไรเงี้ยบางคนก็เหมือนกับว่า อ่ะ พูดเยอะพูดมากอะไรแต่มันก็เป็นความสุขของเขาลุงวันก็ว่าเฉยๆนะเพื่อนๆหลายคนก็ไม่ชอบก็คือบางทีเขาทำอะไรอยู่ดีๆแล้วก็ไปเปลี่ยนเอ้าเอ้ยโต๊ะนี่เอาเอาโต๊ะมาเสริม <laughs> บางทีเขาจัดไว้พอดีแล้วอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ว่ากันนะแต่มาเล่าให้กันฟัง คือระยะนั้นน่ะ แกเริ่มสติไม่ดีแล้ว เริ่มเพี้ยนเพี้ยน คนภายนอกมองนะก็อาจจะเพี้ยนเพี้ยน แต่ว่า พอหลังๆนี่แกก็เพี้ยนมาก บางทีก็ไปยืมเงินยืมทองเพื่อน แล้วก็ไปไหนต่อไหนไปเที่ยวคนเดียวนั่งรถมงรถเมล์อะไรไปเงี้ยล่าสุดนี่ ลุงวันมาอยู่มาอยู่น่านแล้ว ได้ข่าวจากเพื่อนๆนั่นแหละเพื่อนๆสนิทนั่นแหละว่าแกเนี่ย ไปอาศัยอยู่กับน้องสาวที่อัมพวา เอ่อเมื่อก่อนที่ครอบครัวแกอยู่แถวแถวบางบัวทอง อาชีพล่าสุดของแกก็คือทำงานอยู่ที่บริษัทอิตาเลียนไทยบริษัทก่อสร้างอะไรเนี่ยแกแกก็เล่าให้ฟังว่าแกเป็น ประกันคุณภาพหรือ คิว ซี อะไรก็ไม่รู้ลุงวันก็ไม่เคยไม่เคยรู้แกก็เคยมาเที่ยวบ้านสองสามครั้ง แกก็มีปัญหากับครอบครัวนั่นแหละหรือยังไงก็ไม่รู้นะแกก็มีลูกนะ เสร็จแล้วแกก็อยู่บ้านไม่ได้อยู่บ้านไม่ได้หรือว่าไม่อยากอยู่ก็ไม่รู้แกก็มาอาศัยอยู่กับน้องสาวบ้านเดิมที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงคราม แล้ววันหนึ่งเนี่ยเพื่อนก็เล่าให้ฟังว่าแกก็เดินจาก อำเภอบางคนทีเนี่ยมาอัมพวา หน้าอุทยานรอสอง นะถ้าใครเคยไปเที่ยวอัมพวาก็จะไปเที่ยวอุทยานรอสองนะ เพื่อน ผู้หญิงบางคนก็ไม่กล้ารับเพราะว่าไม่รู้ว่าแกสติเป็นยังไงแต่ก็มาเล่าให้ฟังนั่นแหละ และท้ายที่สุดเพื่อนๆก็บางทีก็ไปเยี่ยมเอาพาไปโรงพยาบาลมั่งพากลับบ้านมั่งอะไรเงี้ยเพื่อนที่เป็นผู้ชายเขาก็ สนิทกันก็พากลับบ้าน คือแกไม่รู้ตัวแล้วนะแต่ล่าสุดเพิ่งมาตายเมื่อปีที่แล้ว ลุงวันก็ไม่รู้ว่าอัลไซเมอร์เนี่ย ดีหรือไม่ดีนะแต่ว่ารู้อาการมัน แต่ว่าถ้าการไม่รู้ตัวนี่ถ้าถ้าเป็นลุงวันลุงวันก็ว่าดีนะแต่ถ้ามองในแง่ดีนะ ลุงวันก็อยากเป็นเหมือนกันนะก็คือไม่รับรู้โลกภายนอกภายในอะไรแล้วก็ไม่รู้เราจะกินจะอะไรเอาหิวตอนไหนก็ ขอเขากินมั่งหรือคนก็เห็นเวทนาให้กิน บางทีมันก็ถ้ามองในแง่ส่วนดีนะมันก็มีส่วนดีนะแต่ว่าส่วนลำบากก็อาจจะมีบางทีไปโดนอาจจะรถชนอาจจะประสบอุบัติเหตุอาจจะตกน้ำตกท่าไม่รู้ตัว ลุงวันก็เคยเห็นมีนะคนคนแก่บางคน เคยขับรถได้อยู่ดีๆก็จอดรถแล้วก็ ขับยังไงอันนี้ก็มีนะบางทีมันก็ลืมอันนี้มันก็ถามอันตรายมีไหมมันก็มีนั่นแหละแต่ส่วนดีมันก็มีนะบางที บางคนเนี่ยในชีวิตเนี่ยมันเจ็บปวด การที่เป็นอัลไซเมอร์บางทีมันก็ทำให้ลืมความเจ็บปวดนั้นได้นะไม่ได้ลุงลุงคิดอย่างแง่ดีนะ แต่ลุงก็ไม่รู้จะเป็นหรือเปล่าเนี่ย เพราะช่วงนี้ก็หลงหลงลืมเหมือนกันแต่ไม่ได้สั่งเสียใครทั้งนั้นเกิดถ้าเกิดว่าเป็นญาติพี่น้องก็แก้ไขกันไปตามหน้างาน ไม่อยากสั่งเสียใครให้เป็นภาระใครต่อใครว่าจะต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยให้ให้ก็แก้สถานการณ์กันเองเพราะเราถึงตอนนั้นเราคงไม่รู้ตัวแล้วล่ะ แต่ลุงวันจำไม่ได้ว่าเขาเขาเสียชีวิตเพราะอะไรนะ แต่พอเสียชีวิตก็ลูกเต้าก็โพสต์ ขอโทษขอโพยว่าที่ทำไม่ดีกับพ่อแม่เป็นยังไง ไอเราก็มานึกนั่งนึกนะ นึกในใจนะแต่ไม่ไม่ได้ว่าใคร เรานึกในใจว่าตอนที่เขาดีๆมึงไม่เห็นทำอะไรให้เขาดีๆนะพอตอนตายจะมาโอ้ขอโทษขอโพยขอสมาที่ทำไม่ดีกับพ่อแม่ ถึงตอนนั้นไม่มีประโยชน์แล้วล่ะก็เลยอยากจะเตือนน้องๆลูกหลานว่าว่า ถ้าทำดีกับใครนะทำตอนที่เขามีชีวิตอยู่ดีกว่าอย่าไปทำตอนที่เขาเออตายไปแล้วต่อให้จัดงานศพใหญ่โตมโหฬารมีเงินเป็นล้านจัดประดับด้วยไฟแสงสีมีดนตรีสี่คณะมีหนังเล่นร้อยจอก็ไม่มีประโยชน์แล้วเพราะคนตายเขาไม่รู้เรื่องแล้วนะนอกจากไอ้คนที่อยู่ได้หน้าอะไรเงี้ย ลุงวันก็เคยสั่งเสียไอ้ลูกเต้าเดี๋ยวว่าไม่ต้องอะไรมากมายนะเอาไว้ก็พอประมาณไม่ต้องเพราะเราไม่ได้มีญาติเยอะและอย่างเราก็ไม่ได้เป็นคนดังคนเด่นอะไรที่จะต้องมีแขกเรือมาลงเฟซลงโซเชียลอะไรมากมาย อยู่ตอนนี้นะใกล้ฝั่งตอนนี้ลุงวันก็อยากจะเตือนคนที่ผู้สูงอายุด้วยกันเนี่ยเพื่อนๆน้องๆพี่ๆว่าอยู่แบบไม่มีตัวตนน่ะดีแล้วอย่าเป็นการสร้างตัวตนให้เด่นให้สำคัญอะไรไม่อยู่แบบคนไม่สำคัญนะดีแล้วล่ะแล้วก็ไม่ไม่วุ่นวายกับชีวิตด้วย อันนี้ก็เป็นคนหนึ่งที่เพื่อนลุงวันที่ที่เห็นความตายมาล่าสุดในเพื่อนรุ่นเดียวกันนะ อ้าวมาญาติใกล้ชิดมั่งก็เป็นพี่ชายก็นามสกุลเดียวกันนั่นแต่ว่าแต่ว่าคนละแม่ แม่พี่ชายนี่เขาตายไปแล้วก็หอบลูกหอบเต้ามาอัมพวาก็ไม่ เจอกับแม่อะไรเมื่อก่อนนี้ก็จากกันไปนานแต่ว่าพี่ชายคนนี้ก็จะดีเมื่อก่อนตอนเราเล็กๆเรียนหนังสือแกก็จะจะอยู่กับแม่เราแม่เราก็เป็นแม่เลี้ยงแกนั่นแหละแกก็จะรักแม่เลี้ยงก็มาทีไรก็มาหาถามหาแม่ลิ้มอยู่ ไหนแม่ลิ้มเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะ จะสนิทกับแม่เรา แกพอเวลาไปหาแกทีไรนี่แกก็จะพูดถึงแม่ลิ้มทุกทีแม่ลิ้มเป็นไงมั่งอะไรพอแกแก่เนี่ยเราก็จะไปหาแกที่หัวรออยุธยา แกก็จะถามคนนู้นถามคนนี้ยายดาเป็นยังไงมั่งข้างบ้านเป็นยังไงมั่ง ว่าวันหนึ่งเนี่ยเราเอา อะโวคาโดไปให้แกกินอะโวคาโดที่น่านเนี่ย แกบอกเฮ้ยเอาเม็ดมาดิแกก็มีที่อยู่แถวแถวเมืองกาญแถวอำเภอบ่อพลอย แกก็ไปปลูกสับปะรดปลูกอะไรก็ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้างหมูป่ากินบ้างอะไรบ้างแต่ว่าพ่อบ้านแกอยู่อยุธยาเลยนานๆแกจะไปสักทีปลูกต้นไม้ก็ไม่เหลือแล้วเพราะตรงนั้นน่ะลุงวันเคยไปที มันจะแห้งแล้งมากเวลาหน้าแล้งโอ้โหน้ำไม่มีเลย แล้วเวลาขึ้นเขาไปโอ้โห ลุงวันเห็นแล้วแกก็เคยบอกให้นะ แกบอกเฮ้ยให้ไร่หนึ่งเราก็บอกไม่รู้จะไปทำไมอะดิเพราะว่าอายุขนาดเราแล้วก็ถ้าให้เมื่ออายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอะไรเงี้ยอาจจะทำได้แต่มาให้พอตอนอายุหกเจ็ดสิบแล้วไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว แต่บอกไม่เอาเก็บให้ลูกเต้าเหอะ ไอ้ที่มันเป็นที่เขาเรียกพมทสิบห้า แกก็จะถามหาไอ้สิ่งที่เกิดแกเคยกินวัยเด็ก อย่างเช่นลูกมาพูดอย่างเงี้ย <laughs> แล้วแถวสมุทรสงครามอย่างนี้มาพูดคนมันโค่นทิ้งกันหมดแล้วเพราะไม่มีใครกินสมัยก่อนนะเด็กกินไอ้มาพูดเอ้ยตะขบเอ้ยอะไรเงี้ยจะทวินหาพอแก่ๆแล้วนี่พอแกได้กินอะโวคาโดแกก็ถามหาต้นอะโวคาโด เราก็เอาไอ้อะโวคาโดเนี่ยไปให้แกสี่ห้าต้นแกก็ไปปลูกก็ตายน้ำท่วมมั่งอะไรมั่งแถวบ้านแกนะยังไม่ได้ไปยังไม่ได้ไปไล่นี่ แต่แกไม่หลงนะ แกก็จะถามหาขนมที่แกเคยกินวัยเด็ก นะเราก็พยายามสรรหาบางทีก็หาได้มั่งไม่ได้มั่งอะไรเงี้ยเอ่อตอนหลังเนี่ย แกแก่แล้วแกยังไม่เลิกสูบบุหรี่เนี่ยแอบสูบ บางทีเข้าไปโรงพยาบาลเฮ้ย ไอ้เล็กเอานั่นมาให้กูหน่อยดิบุหรี่แล้วก็โอ้ยโรงพยาบาลเขาห้ามสูบบางทีแกก็เผลอนะ แกแกมีลูกคนเดียว ลูกผู้ชาย ลูกก็พาไปโรงพยาบาลไปนอนโรงพยาบาลแล้วเราก็ไปเยี่ยมแกลูกพอลูกสะใภ้เนี่ยของแกเนี่ยโทรมาหาเรา บอกว่าพ่อเขาสงสารงานนี้ไม่รอดเพราะกระเพาะทะลุหมอบอกว่ากระเพาะทะลุเนี่ยเท่าเหรียญเท่าเหรียญสิบ เหรียญสิบบาท แต่เราก็นึกว่าแกไม่รอดแล้วก็ไป อ้าวรอดไม่ตาย พอกลับมาแอบสูบบุหรี่แกก็หายดีแล้วนะออกจากโรงพยาบาล ก็ปรากฏว่าไม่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 ถึงเดือนนะ เมื่อโรงพยาบาลไม่แน่ใจว่ากี่วันนะ ไอ้ลูกชายโทรมาบอกอ่าแกเสียแล้วอ่าไว้วัดมเหยงอยุธยาเอาก็พากันขับรถไป <laughs> แล้วเนี่ยเวลาพอก่อนตายมันจะได้เห็นนิสัยของคนอะไรต่างๆที่หวนกลับไปวัยเด็กนะแต่ว่าดีที่พี่ชายนี่ พี่ชายคนนี้จะสนิทกันเพราะแม่เขาเล่าให้ฟังว่าพี่ชายคนนี้ชอบเอาขี่คอไปเล่นเดินเดินตามสวนมะพร้าวเดินไปไหนไปเล่นไหนก็เอาขี่คอไปด้วยอะไรเงี้ยแกก็จะ แกก็จะสนิทกับเรา พอตอนหลังก็ห่างหายกันไปอุ้ยแต่นี่เราตามหาจนเจอ รู้ว่าบ้านแกอยู่นี่นะตามหาจากไอ้ ญาติญาติเราที่เขาเคยไปตัดผมร้านแกแกมีร้านตัดผม จ้างช่างให้ช่างมาตัดที่ตลาดหัวรอตลาดท่าเรือแดงสมัยก่อนนี่แหละแต่ปัจจุบันนี้ก็อยู่หน้าเออเขาเรียกวังอะไรไม่รู้นะตรงนั้นนะหน้าวัง แล้วก็ พอตอนหลังแกก็เลิกไม่ได้ตัดนะแกก็มีอาชีพ รับกรรไกรแบตเตอเลียนอะไรเงี้ยพอตอนหลังๆนี่แกก็ได้เห็นว่า แกก็เหมือนจะร้องจะกินอาหารที่เคยกินในวัยเด็กอะไรเนี่ยก็หาเท่าที่หาได้นะบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ก็จนกระทั่งแกเสียแล้วก็สุดท้ายก็ไปส่งแกโอ้ยแกเสียไปสักสองปีได้แล้ว พอไปทีไรนะไอ้คนในตลาดข้างบ้านข้างร้านแกนะโอ้โหหน้าเหมือนยังกับแกะ ก็หน้าอาจจะคล้ายเพราะหน้าจะคล้ายพ่อกันอันนี้ก็ได้เห็นคนตาย ได้เห็นชีวิตของคนก่อนตาย มีอีกหลายคนนะที่ลุงวันได้เห็นชีวิตเขาตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งตายนะ ลุงวันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไอ้ใครในตอนนี้กำลังดูเรา จนกระทั่งถึงตายหรือเปล่านะก็ ขอให้ดูแล้วก็ขอให้ไปเล่าลูกหลานฟังว่าเป็นยังไงอย่างเงี้ยแต่เล่าแต่พอส่วนดีนะอีกส่วนชั่วส่วนเลวก็ให้เป็นอุทาหรณ์ไปแต่ลุงวันก็อยากให้เล่าส่วนที่ไม่ดีของลุงวันด้วยนะเพราะว่าก็จะได้ไปสอนลูกสอนหลานได้ไม่ใช่เล่าแต่เรื่องดีๆยกยอปอปั้นว่าคนนั้นดีคนนี้โอ้โหเยี่ยมอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่นะบางทีคนเรามันก็มีดีที่ไม่ดีนะ แต่สิ่งที่ไม่ดีเราถ้าเรารู้ตัวเราก็ควรละเลิกลดใช่ไหมไม่ใช่ไปไปดันทุลังบางคนปัจจุบันนี้อายุเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบแล้วก็ยังโลภโมโทสันไม่ยอมหยุดไม่ยอมพอ อย่างเงี้ยชีวิตไม่มีความสุขเรามีแต่ความทุกข์นะลุงวันเห็นไหมดูในข่าวในอะไรเงี้ย คนที่ ทำชั่วทำเลว แล้วก็ร่ำรวยนะ เรามองดูภายนอกเราคิดว่าเขามีความสุขเราวัดได้จากเงินเขามากมายคิดว่าเขามีความสุขบางทีก็ไม่มีชีวิตวันๆนั้นก็มีแต่โลภโกรธหลงเกลียดริษยาเนี่ยอยากได้อยากมีอยากเป็นอะไรเงี้ย พอแก่แล้วจุดหนึ่งเนี่ยมันต้องมันต้องตัดเลิกให้ได้ไม่ว่าน้อยว่ามากแต่เราต้องทำเพราะว่าไม่งั้นชีวิตเรา ก็หม่นหมอง มัวซัวอยู่อย่างนั้นนะก็เวลาเราแก่แล้วควรจะก่อนจะไปเนี่ยควรจะไปอย่าง อย่างสงบไม่ใช่จะควรทุรนทุรายนี่บางคนไปยังจะห่วงอีกนะเออนี่ถ้ากูไปตายแล้วกูลูกหลานจะทำยังไงโอ้โหมาถึงคราวนี้มันจะไปห่วงมันแล้วว่าใครจะทำไง เมื่อก่อนลุงวังก็เป็นนะ โอ้โหลูกเต้ามันจะอยู่ยังไงว่ามันบ้านช่องมันจะเป็นยังไง พอหลังๆนี้ลุงวันตัดจะไม่คิดแต่เมื่อก่อนพ่อแม่เราเขาก็คงห่วงเราแต่แต่แม่ลุงวันจะดีอย่างนะคือแกไม่ยึดติดอะไรมากมายนะแกคิดว่ายังไงลูกเต้ามันก็ช่วยเหลือตัวเองได้นี่แหละเกิดเป็นคนแล้วอะ ถ้ามันอดก็ปล่อยให้มันตายไป <laughs> ประมาณนั้นนะเออเขาก็เคยพูดนะแต่ว่า เขาไม่ได้เชิงปรัชญาหรอกแต่เรารู้ว่าเขาสอนนะนะพอมาถึงตอนนี้ก็เนี่ยมานั่งคุยกันเหมือนคนบ้าคุยอยู่คนเดียวคุยหน้าจอเนี่ยบางทีปัจจุบันนี่คนก็บ้าขึ้นนะแล้วลุงวันเคยไปเห็นตามตลาดนะโอ้โหเสียงลั่นเลยนะแต่ครับอาสวัสดีที่นี้ตลาดมีอาหารกินมากมายบางทีคนเขาก็รำคาญนะถ้าพูดอยู่บ้านอะไรก็ไม่ว่าบางทีไปเกะกะเขาก็มีอะไรเงี้ยบางคนก็ไม่รู้จักมารยาทและเดี๋ยวนี้มารยาทคนน้อยลงนะ ผิดแล้วก็ไม่ยอมรับผิดไม่ขอโทษก็มีเยอะแยะเพราะงั้นคนเฒ่าคนแก่เราก็จะไปทำอย่างนี้อันนี้ก็วันนี้ก็มาคุยกันเล่นๆสนุกสนานแค่นี้แหละไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่นี้ถ้าเกิดลุงวันหายไปนานๆนี่ก็แสดงว่าตายไปแล้ว การคุยกันทุกครั้งก็ถือว่าเป็นการล่ำลาว่าไม่แน่หรอกคนเราอ่ะบางทีอย่าไปคิดว่าโอ้ชีวิตยังไม่แข็งแรงเลยไม่แน่บางทีเด็กอายุสองสามขวบมันยังตายเลยมันยังอยู่ได้ไม่เป็นไม่ได้เป็นสิบยี่สิบปีอย่างเงี้ย คือไม่แน่หรอกคนเราชีวิตวันเนี้ยให้เห็นดวงอาทิตย์พรุ่งนี้ก็โอเคแล้วอายุขนาดเรานะ วันนี้ลุงวันไปก่อนก็ขอให้มีความสุขความเจริญในไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอย่าเจ็บเอาตอนแดดแล้วไปนั่นใช้ได้นะครับเอาวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ